ช่วงนี้นำคุณผู้ชมไปติดตามรายงานพิเศษยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ตามที่รัฐบาลได้ให้ความสำคัญค่ะ
ภายหลังนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้นายสมศักดิ์เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้มีการลงพื้นที่ทันทีในระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 ตุลาคมที่ผ่านมาที่จังหวัดนราธิวาส ปัตตานี สงขลา และรัฐกลันตันประเทศมาเลเซียเพื่อเร่งผลักดันความร่วมมือด้านการค้า การลงทุน การท่องเที่ยว และความมั่นคงรวมทั้งการสร้างสันติภาพและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมตามที่นายกรัฐมนตรีได้ร่วมหารือกับดาโตสรีอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเมื่อวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมา มีผลการขับเคลื่อนงาน 4 ด้านคือ ด้านการแก้ไขปัญหาความยากจนได้เน้นการบริหารแบบบูรณาการทั้งงบประมาณฐานข้อมูลและการจัดการโดยตั้งเป้าครัวเรือนยากจนที่มีไม่น้อยกว่า 107,356 คนต้องหมดไปภายในปี 2570 ผ่านกระบวนการให้ความรู้สร้างงานสร้างอาชีพและการจัดหาตลาดรองรับเพื่อสร้างรายได้ที่ยั่งยืนซึ่งจะมีการเปิดปฏิบัติการแก้จนในเดือนพฤศจิกายน 2566 ความร่วมมือด้านความมั่นคงและการพัฒนาร่วมกันของประเทศไทยและประเทศมาเลเซียมีข้อเสนอเพื่อลดเงื่อนไขการใช้ความรุนแรงในพื้นที่เช่นปัญหายาเสพติดปัญหาผู้ร้ายข้ามแดนปัญหาคนไร้สัญชาติเป็นต้นส่วนด้านการพัฒนามีข้อเสนอการเชื่อมโยงระบบคมนาคมของทั้งสองประเทศผ่านการสร้างสะพานข้ามแดนได้แก่สะพานข้ามแดนอำเภอสุไหงโกลกคู่ขนานและสะพานข้ามแดนอำเภอตากใบซึ่งเป็นจุดเชื่อมโยงระบบรางและระบบขนส่งทางน้ำของประเทศมาเลเซียโดยให้ทุกภาคส่วนอำนวยความสะดวกการก่อสร้างให้เร็วที่สุดและจัดเตรียมข้อมูลรองรับการตรวจราชการของนายกรัฐมนตรีในโอกาสต่อไปนอกจากนี้ยังมีการจัด Business Matching ความร่วมมือด้านการพัฒนาธุรกิจ 9 ด้าน การนำเข้าสินค้าทางการเกษตรและปศุสัตว์ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การผลิตสินค้าเกษตร และการเปิดใช้ด่านศุลกากรบุเกตาจังหวัดนราธิวาส และมีข้อเสนอ G2G เพื่อขจัดเงื่อนไขและข้อจำกัดทางการค้าสินค้าเกษตรระหว่างประเทศไทยและประเทศมาเลเซีย ตามที่จะมีการจัดตั้งคณะทำงานศึกษาร่วมกัน ด้านการบริหารจัดการน้ำเพราะประชาชนจังหวัดชายแดนภาคใต้มีวิถีชีวิตเกี่ยวข้องกับการทำเกษตรกรรมกว่า80%จึงมีข้อเสนอให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันบริหารจัดการลุ่มน้ำสายหลักในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มุ่งเน้นประเด็นสำคัญคือทำอย่างไรให้ช่วงฤดูฝนน้ำไม่ท่วมและช่วงหน้าแล้งน้ำไม่ขาดต้องมีระบบชลประทานและการบริหารจัดการน้ำที่ดีซึ่งเมื่อวางแผนงานและโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เร่งเสนอเข้ากนช.เพื่อผลักดันงบประมาณที่จำเป็นเร่งด่วนไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมโดยเร็ว ด้านการเชื่อมโยงห่วงโซ่คุณค่าผ่านโครงการเมืองปศุสัตว์จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงวัวไก่นกกรงหัวจุกเพื่อเพิ่มรายได้ที่มั่นคงภายใต้ภาคการผลิตภาคธุรกิจและการตลาดที่เป็นหนึ่งเดียวเพื่อส่งออกสินค้าปศุสัตว์ไปยังประเทศจีนซาอุดิอาระเบียและโลกมุสลิมรวมทั้งผลักดันปฏิบัติการเมืองปูทะเลโลกในอำเภอชายฝั่งซึ่งปัจจุบันได้เชื่อมโยงห่วงโซ่คุณค่าการผลิตปูได้ผลสำเร็จส่งต่อลูกปูสู่ประชาชนเพื่อเพาะเลี้ยงและจำหน่ายโดยพบว่าเกษตรกรที่ร่วมโครงการมีรายได้เฉลี่ยเดือนละ 18,000 บาทในพื้นที่บ่อจำนวน 5 ไร่ซึ่งเป็นวิธีการแก้จนที่มีความชัดเจนและยั่งยืนนอกจากนี้ได้นำนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลผ่านโครงการ Food Intelligence เพื่อเป็นศูนย์กลางผลิตอาหารฮาลาลส่งออกไปยังตลาดโลกมุสลิมทั่วโลกพร้อมเร่งให้เกิดพื้นที่ประกอบอุตสาหกรรมเกษตรและอาหารฮาลาล เชื่อมั่นว่าการดำเนินการข้างต้นเป็นการสร้างคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจที่ดีสร้างพื้นที่ปลอดภัยรองรับการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ประชาชนมีอาชีพและรายได้โดยเฉพาะครัวเรือนยากจนต้องลืมตาอ้าปากได้โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องให้การช่วยเหลือในทุกมิติเพราะถือเป็นการทำหน้าที่ของรัฐบาลเพื่อประโยชน์และความสุขของประชาชนเป็นหลักซึ่งข้อมูลการพัฒนาทั้งหมดจะถูกเสนอในที่ประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วงเดือนธันวาคมนี้